Arknights。僕の名前はプロバンス。ごくありふれた天才の研究者だよ。そんなにじーっと見つめてどうしたの？僕の尻尾のことが気になるの？
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Arctic Fox นะครับ ในวันนี้นะครับผมก็จะมาเล่าประวัติโปรไฟล์ของตัวละครจาก Game Arknights นั่นเอง ซึ่งตัวละครนี้เนี่ยก็คือชื่อว่า Provence นะครับ เป็นตัวละครสาย sniper จาก Game Arknights คือสังเกตว่าช่วงนี้ที่ผมหายไปเนี่ยเพราะว่าผมได้ไปติด Game มือถือ Game นี้นั่นเอง แล้วก็เห็นว่าตัวละครเนี่ยน้องตัว Provence เนี่ยมีหางใหญ่มากเลยดูสวยและน่ารักเราก็เลยชอบแล้วก็อยากจะทำประวัติ
僕の尻尾が気になるの？ <laughs> もふもふして可愛いでしょ？じゃあ、触らせてあげちゃおっかな。こんな尻尾、めったにないからね。
จากเอกสารประวัติส่วนตัวนะครับ โพรเวนเป็นเพศหญิง เมืองเกิดก็คือเมืองซิราคูซ่านะครับ วันเกิดของเธอเนี่ยวันที่ 30 พฤศจิกายน ส่วนเผ่าเธอเป็นเผ่าลูโปนะครับ ซึ่งเป็นเผ่าที่ต้นแบบมาจากหมาป่า ส่วนสูงของเธอคือ 162 เซนติเมตรครับ ประสบการณ์ในการต่อสู้หรือการทำงานคือ 1 ปี ตัวโพรเวนเนี่ยเป็นตัวหมาป่าสีม่วง ซึ่งผมก็พยายามคิดว่าหมาป่าสีม่วงมันมาจากไหน ก็เลยได้ลอง มันไม่น่าจะมีจริง เราลองไปหาข้อมูลดู ปรากฏว่าสีของเธอเนี่ยน่าจะมาจาก ต้องพูดถึงชื่อก่อนครับ โพรเวนเนี่ยชื่ออาจจะมาจากตัวชื่อเมืองเมืองหนึ่งของฝรั่งเศสที่ชื่อว่าโปรวอง โปรวองเนี่ยเป็นเมืองของฝรั่งเศสนะครับ เป็นดินแดนที่อยู่ทางตอนใต้ของฝรั่งเศส ซึ่งดินแดนนี้จะอยู่ติดกับอิตาลี แล้วก็ โปรวองเนี่ยมีขึ้นชื่อเรื่องเป็นดินแดนแห่งความหลากหลายนะครับ เป็นดินแดนที่เชื่อมต่ออาณาเขตระหว่างเทือกเขาแอลป์แล้วก็ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนเข้าด้วยกัน ซึ่งชาวบ้านที่อาศัยอยู่ที่นั่นเนี่ยมีอาชีพหลักคือการปลูกดอกลาเวนเดอร์ เนี่ยตรงนี้แหละที่ผมคิดว่าน่าจะทำให้เขาเอาสีของลาเวนเดอร์เนี่ยมาเป็นกิมมิคในการสร้างขนให้กับตัวโพรเวนเพราะลาเวนเดอร์มันสีม่วงใช่ไหม ตัวโพรเวนก็เป็นสีม่วงเหมือนกัน ซึ่งชาวบ้านนี่คือก็นอกจากปลูกลาเวนเดอร์แล้วก็จะ ควบคู่ไปกับการทำไร่องุ่นนะครับ ซึ่งถ้าหากว่าใครที่ได้ไปที่โปรวองเนี่ยก็จะได้เห็นบ้านที่สดใสมากมายนะครับ อยู่แทรกแซมอยู่รวมกับไร่องุ่นแล้วก็ดอกลาเวนเดอร์มากมาย ซึ่งเขาว่ากันว่าดินแดนที่สวยงามเนี่ยของโปรวองเนี่ยได้ดึงดูดให้ศิลปินที่มีชื่อเสียงอย่างเซซานหรือว่าแวนโกะอย่างครับให้มาปักหลักใช้ชีวิตอยู่ที่นี่นั่นเอง
天災時の救助活動も僕の仕事だよ。成果を得られたことはあんまりないけどね。
ในประวัติโปรไฟล์นะครับบอกว่าเธอเป็นผู้ส่งสารแห่งภัยพิบัติ แล้วก็นอกจากนี้ในเอกสารได้บอกว่าเธอมีศักยภาพในการต่อสู้ร่วมกับคนอื่นเนี่ยค่อนข้างสูงนะครับ แล้วก็นอกจากนี้เนี่ยเธอยังมีความสามารถในการเป็นนักแม่นปืนด้วย ซึ่งในปัจจุบันเนี่ยโปรวองทำหน้าที่เป็นมือปืนของกลุ่มโรดไอแลนด์ แล้วก็จะคอยตรวจสอบพื้นที่ที่เกิดภัยพิบัติต่างๆนะครับ รวมถึงไป คอยเตือนภัยพิบัติที่กำลังจะเกิดขึ้นให้แก่ชาวบ้านที่อาศัยอยู่ให้อพยพได้ทัน ผลวิจัยจากคลินิกนะครับ จากการตรวจสอบของทีมแพทย์ที่โรดไอแลนด์เนี่ย มันแสดงให้เห็นว่าในภายในอวัยวะของโปรเวนเนี่ยมีการขึ้นของจุดดำๆต่างๆ หรือตัวออริจิเนียมเนี่ยมันเริ่มจับกลุ่มกันเป็นจุดดำๆในอวัยวะอย่างชัดเจนนะครับ โปรเวนมีอาการติดเชื้อสูงถึง 18% ซึ่งตรงนี้ทำให้หางของเธอเนี่ยเกิดการกลายพันธุ์จนใหญ่ขึ้น สภาพภายนอกของโปรเวนเนี่ยอาจจะดูปกติ คือไม่มีการแสดงอาการ แต่ความจริงแล้วเนี่ยเธอติดเชื้อในระยะขั้นกลางแล้วนั่นเองนะครับ
みんなを無事に連れて帰るのが僕の仕事だよ。
จากเอกสารโปรไฟล์ลำดับที่1นะครับ เขาได้มีเขียนไว้ว่าในโลกที่แสนจะโหดร้ายและป่าเถื่อนนี้ ผู้ที่ตามหาภัยพิบัติ คอยสังเกตความเปลี่ยนแปลงสภาพบรรยากาศ และการมาถึงของภัยพิบัติ ผู้ที่บันทึกเหตุการณ์ครั้งก่อน และเตือนภัยผู้ที่จะต้องพบเจอกับภัยพิบัติให้อพยพหลบหนีทัน ผู้นั้นจะถูกเรียกว่าผู้ส่งสารแห่งภัยพิบัติ ซึ่งจากตรงนี้ครับก็ทำให้เรารู้แล้วว่าโอเค ผู้ส่งสารภัยพิบัติก็คือ ทำหน้าที่อะไรนะครับ แล้วก็จากการทำงานที่ต้องคลุกคลีกับพลังทำลายล้าง หรือว่าผลกระทบจากภัยพิบัติต่างๆเนี่ย มันมีแนวโน้มที่จะสร้างภาระที่หนักอึ้งให้กับเหล่าผู้ส่งสาร ทำให้มีหลายคนเนี่ยที่เกิดรับไม่ได้กับภาระต่างๆ ก็เลยจำเป็นที่จะต้อง ขอถอนตัวไป แต่ว่าโปรเวนเนี่ยเธอยังคงแบกรับภาระนั้น แล้วก็สู้ต่อไปอย่างไม่ย่อท้อนะครับ
絶対うまくいくよ。
เธอเนี่ยได้เห็นผู้คนที่เธอรักมากมาย ล้มตายจากภัยพิบัติ ซึ่งความรักที่เธอมีต่อพวกเขาเนี่ยยังคงเป็นแรงผลักดันให้โปรเวนสู้ต่อไปนะครับ เป็น messenger ต่อ คือเป็นผู้ส่งสารต่อโดยที่ไม่ยอมแพ้ เมื่อภัยพิบัติมาถึงเนี่ย สิ่งที่โปรเวนมองเห็นจะมีเพียงแค่ความเสียหายที่เกิดขึ้นกับผู้คน แต่โปรเวนเนี่ยเธอจะไม่ยอมแพ้ต่อความคิดของตัวเอง เธอจะพยายามตั้งสติแล้วก็มองโลกในแง่ดีเสมอ ซึ่งนิสัยนี้บุคลิกนี้ของโปรเวนเนี่ยทำให้เธอเป็นผู้ส่งสารที่ยอดเยี่ยมที่สุดนะครับ แล้วก็เหตุผลนั้นเพราะว่าเธอเนี่ยมักจะมาพร้อมกับความหวังเสมอ และเนี่ยคือแรงผลักดันที่ทำให้ตัวโปรเวนเนี่ยพุ่งเข้าไปหาเมฆหมอกสีดำตลอดเวลา ซึ่งเมฆหมอกสีดำเนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะหมายถึงภัยพิบัตินั่นเอง
野外で活動してる天才の研究者ってね、みんな多かれ少なかれ体に異変をきたすんだ。
僕はどうなのかって？ドクター、好奇心は何とかをも殺すってことわざがあるらしいよ。
จากเอกสารโปรไฟล์ลำดับที่ 2 นะครับ โพรเวนเนี่ยเธอหวังที่จะเปลี่ยนแปลงสีหน้าของผู้คนเวลาที่พวกเขาต้องเผชิญหน้ากับภัยพิบัติ ในฐานะของนักอนุรักษ์สิ่งแวดล้อมเนี่ยโพรเวนจะทำการต่อต้านในการทำลายสิ่งแวดล้อมแล้วก็สภาพบรรยากาศต่างๆ รวมถึงสนับสนุนการอนุรักษ์ทรัพยากรด้วยนะครับ และเธอเองก็เป็นคนที่มักจะลงพื้นที่เพื่อที่จะคอยดูแลและปรับปรุงสิ่งแวดล้อมด้วยตัวเอง โพรเวนมักจะต้องเดินทางไปมาระหว่างโรดไอแลนด์กับสถานที่ที่มันรกร้างต่างๆ ซึ่งเธอเนี่ยมักจะอาสาไปดูแลฟื้นฟูสิ่งแวดล้อมที่นั่น แล้วก็มักจะนำขยะต่างๆเนี่ยกลับมารีไซเคิลในช่วงเวลาระหว่างที่เธอพักงานนั่นเอง โอเปอเรเตอร์คนอื่นๆนะครับในโรดไอแลนด์เนี่ยเขารู้กันดีว่าโพรเวนเนี่ยมักจะบรรยายให้เพื่อนๆโอเปอเรเตอร์คนอื่นๆที่สนิทกับเธอเนี่ยฟังเรื่องการไม่ใส่ใจสิ่งแวดล้อม แล้วก็ อะไรการละเลยต่างๆเนี่ยด้วยความสุภาพอย่างเสมอ ทำให้มีน้อยคนมากที่จะไม่ยอมเปลี่ยนแปลงตัวเองหลังจากที่ได้เห็นความตั้งใจจริงของเธอ
ビーコン回収、鉱床の探索、そしてリサイクルできる資源の回収。これで任務完了だよ。
จากเอกสารโปรไฟล์ลำดับที่ 3 นะครับ นี่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นไม่บ่อยครั้ง แต่เมื่อโพรเวนเสร็จสิ้นภารกิจทุกอย่างของเธอรวมถึงงานอาสาสมัครทั้งหมด โพรเวนจะใช้เวลาที่เหลือสนุกกับการดูแลขนหางของเธอด้วยความใส่ใจและปราณีต และถ้าหากว่าเมื่อไหร่ที่ขนหางของโพรเวนเนี่ยมีขนขึ้นฟูจนเต็มแล้ว เธอจะนำขนหางของเธอเนี่ยไปขาย เพื่อเอาเงินไปซื้อของขวัญแฟชั่นกิ๊กๆเก๋ๆเล็กๆน้อยๆให้กับตัวเองและเพื่อนๆ รวมถึงเสื้อผ้าบางชุดมาประดับตู้เสื้อผ้าของเธอด้วย แล้วก็การได้เล่นกับเด็กๆที่โรดไอแลนด์แล้วก็การลองทำอาหารสูตรใหม่ๆ แน่นอนว่าใช้วัตถุดิบที่หาได้จากในป่า ไม่สร้างภาระกับสิ่งแวดล้อม แล้วก็การจัดปาร์ตี้ฮากับเพื่อนๆบ้างเป็นบางครั้งบางคราวและอื่นๆเนี่ย มันคือชีวิตในอุดมคติที่โพรเวนเขาใฝ่ฝันและก็ถวิลหานะครับ
荒野で働く天才の研究者はみんなろくな最後を迎えられないんだ。あ、でも僕のことは心配しなくていいよ。ロドスで少しでも癒されることができたら、僕は十分に幸せだから。
จากเอกสารโปรไฟล์ลำดับที่ 4 นะครับ เราเจอพายุใกล้ๆกับเกาะค่ะ แต่ไม่ต้องกังวลนะคะ ฉันจะดูแลเรื่องการอพยพเองค่ะ ฉันเคยผ่านสถานการณ์แบบนี้มาก่อน ยังไม่ทันพูดจบนะครับ เธอก็รีบพุ่งตัวเข้าไปในป่าเพื่อปฏิบัติภารกิจอีกภารกิจหนึ่ง จากโปรไฟล์ลำดับนี้เนี่ย ผมคิดว่าเธอน่าจะได้รับภารกิจหนึ่งมา แต่ว่าระหว่างที่ทำภารกิจนี้เนี่ย เหมือนว่าจะเจอพายุเข้ามาหาใกล้ๆกับเกาะนะครับ ทำให้เธอเนี่ยต้อง มีภารกิจใหม่ภารกิจหนึ่งเกิดขึ้นมา นั่นก็คือการอพยพนั่นเอง และเธอก็เลยพูดจบเธอก็รีบ รีบเข้าไปดูแลเรื่องการอพยพทันทีนะครับ จากตรงนี้ก็เห็นว่าเธอเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความรับผิดชอบสูงนะครับ กับงานด้านอพยพอะไรอย่างนี้
僕の尻尾はモフモフ。モフモフ。
ก็จบลงไปแล้วนะครับ กับการเล่าประวัติของ Operator Sniper 5 ดาวสาย boss killer ก็เป็น boss killer เบอร์ 2 นะครับ รองมาจากตัวชวาร์ปเลย ฉายาของน้องก็รู้สึกว่าถ้าจะไม่ผิดจะเป็นน้องฟูใส่คลิ อันนี้ข้อมูลเนี่ยอาจจะมีบางส่วนหรือว่าส่วนไหนที่มันผิดพลาดไป หรือว่าอาจจะแบบแปลผิดอะไรผมต้องขออภัยด้วยนะครับ เพราะว่านี่ก็เป็นการแปลด้วยตัวเองเนาะไม่ได้แบบว่าไปจ้างใครแปลบอกว่าเราก็ต้องขอโทษด้วยตัวเองแหละถ้าเราทำผิด ก็ถ้าหากว่าคราวต่อไปผมเจอโอเปอเรเตอร์คนไหน ซึ่งก็เจอแล้วล่ะ ก็เดี๋ยวจะมาทำคลิปลงเรื่อยๆนะครับ ก็ขอฝากกดไลค์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมด้วยนะครับ ในการทำคลิปต่อๆไปครับ สำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ ขอให้ทุกคนสนุกกับ Game Arknights นะครับ สวัสดีครับ
Arknights。